สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำ Pick a Card ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ เป็น Pick a Card ฉบับสั้นๆนะคะ ในหัวข้อข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 7 วันนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 7 วันเดี๋ยวมาตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองไพ่พร้อมกันเนาะ แล้วไปฟังคำทำนายกันนะคะ ใบเตยจะ ใช้ไพ่กองละ3ใบนะคะเพื่อนๆ ก็จะเจอกันเช่นเคยนะคะ มารอยคอรอคอยกันที่นี่ที่เดิม กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว จองคิวเข้ามาได้เลยนะคะ ค่าครูตามกำลังทรัพย์นะคะ ทั้งแบบพิมพ์แบบโทรนะ รีบจองเข้ามานะคะ ช่วงวันหยุดยาวนะคะ แม่หมอจะได้ตอบแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเนาะ เช็คดวงกันนะคะ ช่วงวันหยุดยาวช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวซับไพ่แป๊บหนึ่งนะ ได้ไพ่มาใหม่ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ส่งไพ่มาให้ด้วยนะคะ เราจะ ใช้ไพ่ แค่3ใบนะ ข่าวดีนะคะ ในอีก7วันเนาะ ใบเตยจะไม่ได้ทำคลิปยาวมากนะ อ่ะโอเค เอาแบบ อันนี้คือวางสวยแล้วเนาะ วางสวยแล้วนะคะ1 2แล้วก็3นะ ไพ่มันจะลื่นๆนิดนึง มันลื่นจริง 1 2แล้วก็3นะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานเราเลือกกองไพ่มาเลยนะคะกองไหนที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตานะแล้วไปฟังคำทำนายกันนะคะ ได้กองไพ่ยังคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่กองหนึ่งกันเลยนะ กองหนึ่งนะคะได้ไพ่ ครุฑ หยุด อ่านถูกไหมเนี่ย ครุฑหยุดนาคนะคะรับมือในอำนาจ มองให้ไกลออกครุฑหยุดนาคนะคะโอเค พระนารายณ์ทรงครุฑสยบราหูเกี่ยวกับพญาครุฑนะคะกองหนึ่ง แล้วก็รูปนี้ สุพรรณมัจฉานะคะ หาอะไรวางทับนิดนึงนะ เอาเป็ดทับก่อนโอเค มาดูกันว่าข่าวดีใน 7 วันนี้คืออะไรได้หมายเลข 61 นะ ครุฑหยุดหน้านะคะ เกี่ยวกับพลังงานของพญาครุฑนะ คุณอาจจะมีดวงเกี่ยวพันนะคะ ผูกพันกับพญาครุฑนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการปัญหานะคะ ใน 7 วันนี้นะ คุณจะจัดการปัญหาจัดสรรทรัพยากร แล้วก็ควบคุมชีวิตของคุณให้อยู่กับร่องกับรอย ให้อยู่ในเส้นทางที่ควรจะเป็นนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของสภาวะบางอย่างที่อาจจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกตรงนี้ ต้องระวังอย่าไปรับอะไรที่มันเป็นความเสี่ยง อย่าไปช่วยเหลือใครจนตัวเองเดือดร้อนนะคะ ให้เรามองการไกลบินให้สูงนะ เพื่อให้เราเนี่ยนะคะเห็นภาพรวมของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็ คนที่มีอำนาจที่สูงขึ้นไปเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายนะคะ เป็นฝ่ายปกครองต่างๆที่ดูแลความสงบเรียบร้อยเกี่ยวกับเรื่องของการบิน เกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ การเดินทางทางอากาศก็ถือว่าราบรื่นลงตัวดีไม่มีปัญหานะคะ ช่วงนี้ใครจะเดินทาง นั่งเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ราบรื่นดีนะ ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนะคะพระนารายณ์ทรงครุฑประทับราหูนะคะ ก็ยังเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจนะ เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิพิเศษ เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุม เกี่ยวกับเรื่องของลำดับชั้นการทำงานที่มันอาจจะมีในลักษณะของการขาดอิสระเสรีนะคะ การที่ เราจะต้องเอาชนะความมืด แล้วก็เลือกใช้คนให้เป็นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ตระกูลสูงผู้มีอำนาจปราบปรามสิ่งร้ายเกี่ยวกับภาครัฐ ช่วงนี้จะค่อนข้างเกี่ยวข้องกับส่วนราชการภาครัฐค่อนข้างเยอะนะคะ ใครอยากจะไปสอบ ใครที่อยากจะอยู่ในหน่วยงานราชการไปสอบบรรจุต่างๆ ก็มีเกณฑ์จะได้รับสัญญาณที่ดีใน 7 วันนี้ หรือว่าคุณเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ใน 7 วันนี้นะคะ ก็จะเป็น แนวทางที่ดี ทิศทางที่ดีที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ย ได้รับอะไรที่มันดีมากกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะมีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ทำงานในหน่วยงานราชการหรืองานที่มันมีลำดับขั้นนะคะ โอเค ต่อมานะ ก็จะพูดถึงเรื่องของ สุพรรณมัจฉานะคะ ให้เราเนี่ยโฟกัสกับความสุขปัจจุบัน แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองไปกับธรรมชาติบ้าง คืออย่าไปยึดติดกับงานมากจนเกินไปเนาะ ความใจเย็น การที่เราไม่ต้องมีเรื่องที่จะต้องเร่งรีบรีบร้อนนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ย enjoy สนุกกับการใช้ชีวิต แล้วก็ให้เรามองโลกในแง่ดีนะคะ เปิดรับสิ่งต่างๆ พักผ่อนหย่อนใจ พักกายพักใจให้เต็มที่ ให้สายลมสายน้ำ ขับไล่ความเครียดออกไปนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวทะเลสายน้ำเกี่ยวกับช่วงโพเพลโพเพลยามเย็นจะค่อนข้างถูกโฉลกกับเรา เพราะฉะนั้นใน 7 วันนี้เนี่ย คีย์สำคัญที่เป็นข่าวดีนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือ 1 มีการควบคุมจัดการสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอำนาจ เกี่ยวกับเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความสบายๆความชิลนะคะ ความแบบ การที่เราผ่อนคลายนะ จากผ่อนคลายจากสิ่งที่เราตึงเครียดมานะคะ คุณก็จะชิลขึ้นนะ เกี่ยวกับพระราหู เกี่ยวกับพญาครุฑนะคะ ช่วงนี้ไปขอพรได้ จะได้มีโชค เราอาจจะเป็นลูกเป็นหลานพญาครุฑก็ได้นะคะ ก็ขอให้ชาวกองหนึ่งโชคดีนะคะ วันนี้เราพิมพ์รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์ 4242 ค่ะ สวัสดีกองสองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ พระศิวะดื่มพิษ ทำไมพระศิวะต้องดื่มพิษมาดูกัน แล้วก็ พัฒนวันตรีนะคะ ใกล้จุดหมายแล้วก็การเยียวยาเนาะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของปรสุรามนะคะ การแก้แค้นเหรอ ดูซิว่าทำไมไพ่ถึงบอกอย่างนี้นะคะสำหรับชาวกองสองนะ ข่าวดีใน7วันเนี่ย เราจะมีข่าวดีได้ไหม หรือว่ามันจะเป็นอะไรที่เราต้องระมัดระวังหรือเปล่า ก็ เกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ดีกับสุขภาพของเรา ช่วงนี้เราจะต้องเลี่ยงนะคะ หรือบางทีมันอาจจะเป็นการอุทิศตนนะคะ เพื่อส่วนรวมก็ได้ สภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ เสียสละตัวเองเพื่อส่วนรวม อาสาสมัคร หรือบางคนอาจจะไปทำบุญกับโรงพยาบาลหรือหน่วยกู้ภัยเพื่อสังคมสงเคราะห์ต่างๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณทำงานที่มันเป็นการเสียสละอะไรพวกนี้นะคะ ทำงานเพื่อสังคมมูลนิธิเสี่ยงภัยกู้ชีพดับเพลิง ต้องช่วยเหลือคนอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างถูกโฉลกนะ ก็ถือว่าสิ่งที่เราทำมันก็ค่อนข้างดีนะ ไม่ได้แย่นะคะ ค่อนข้างที่จะ เกื้อกูลให้ชีวิตของเราเนี่ยไปถึง จุดหมายเนาะ แพทย์สวรรค์นะคะ พัฒนวันตรีเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความสมบูรณ์ การปฏิบัติภารกิจสำเร็จ สิ่งที่เราคอยสมหวัง การที่เราเข้าใกล้เป้าหมายเรามากขึ้นใน7วันนี้นะคะ ความอดทน ความพยายาม การได้รับการเยียวยารักษา การบำรุงกำลังทางกายทางใจ การที่คุณอาจจะได้ไปทำบุญที่มันเกี่ยวข้องกับสถานพยาบาล หรือเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล อันนี้มันค่อนข้างโดดเด่นอย่างกองหนึ่งเนี่ย เขาก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของส่วนราชการ เกี่ยวกับเรื่องของอะไรพวกนั้นเนาะ เกี่ยวกับกฎหมาย เกี่ยวกับการบินอะไรพวกนั้น แต่ของเรามันเกี่ยวกับโรงพยาบาล เกี่ยวกับมูลนิธิองค์กร การกุศล การช่วยเหลือ การที่เราอาจจะต้องเสียสละเพื่อส่วนรวมนะคะ การเยียวยา การรักษา การบำรุงทั้งกำลังกาย กำลังใจนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับพยาบาลเภสัชกรบุคลากรทางการแพทย์ เกี่ยวกับหมอเกี่ยวกับราศีกุมก็ได้นะคะ คือมันค่อนข้างถูกโฉลกนะ ถ้าคนที่เลือกกอง2มีอาชีพเหล่านี้ มันก็เป็นสิ่งที่มันอาจจะไม่ได้หวือหวาไม่ได้เป็นข่าวดีที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันว้าวมาก แต่มันก็เหมือนเราก็อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณงามความดีหรือสิ่งที่เราทำที่เราสร้างมันก็ ส่งผลเกื้อกูลให้ชีวิตของเราก้าวหน้านะคะ ปรสุรามอีกใบหนึ่งเป็นฤาษีอวตารพระนารายณ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการล้างแค้นล้มล้างการปกครองของทุรราช ฤาษีปรสุรามเป็นผู้ที่อายุยืนยาว สามารถส่งต่ออาวุธสู่พระกัลลีได้นะคะ กัลกีไม่ใช่กัลลีนะคะ ทีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการโต้ตอบนะคะ การ ทวงคืนความเป็นธรรมก็ได้นะ การเอาจริงเอาจัง การเด็ดขาด ถึงเวลาชำระบัญชีที่ติดค้างนะคะ บัญชีที่ติดค้างบางทีหนี้บางอย่างที่มันใช้ไม่หมดสักที มันจะถึงเวลาที่เราอาจจะต้องปิดบัญชีหนี้แล้วนะคะ หรือเราไปล้มล้างระบบที่สร้างความเอารัดเอาเปรียบต่างๆ การแก้ไขคอร์รัปชัน สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอะไรพวกนี้นะคะ ใน7วันนี้มันเหมือนเราจะเคลียร์หนี้บางก้อนได้อะคือเราอาจจะไม่ได้เคลียร์ได้ 100% แต่ว่ามันมีการวางแผนที่จะชำระหนี้บางก้อน แล้วมันก็จะเบาบางลงประมาณนึงนะคะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ชาวกองสองจะค่อนข้างได้ไป ทำบุญ หรือมันมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับสถานพยาบาล โรงพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ มูลนิธิองค์กรช่วยเหลือสังคม การเสียสละตัวเองเพื่อส่วนรวม อาจจะเป็นอาสาสมัครนะคะ อสม.ต่างๆนะคะ ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ทำแล้วก็ถือว่ามันส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้นนั่นแหละนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานคุณคือตัวคุณเองอะบางทีมันจะต้องไปเกี่ยวข้องกับงานที่ ทำเพื่อส่วนรวม ทำเพื่อช่วยเหลือคนอื่น ไปฮีลลิ่ง ไปรักษา ไปเยียวยา ไปบรรเทาจิตใจต่างๆ ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือภาพรวมใน7วันไม่ได้เป็นข่าวดีที่หวือหวามาก แต่ก็เป็นสภาวะที่เราอาจจะเคลียร์ปัญหาบางอย่างได้นะคะ แล้วก็การที่เราเสียสละ ตัวเองนะคะ เพื่อเรื่องบางเรื่องมันก็เป็นประโยชน์นะคะ กับคนบนโลกใบนี้กับสรรพชีวิตบนโลกใบนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือกอง2นะคะ พิมพ์ 6868 รับคำทำนายดีๆค่ะ เรามาดูที่กอง3ต่อนะคะ ได้ไพ่ห้วงเสน่หานะคะ ห้วงเสน่หาแล้วก็ อิวลาเนาะ Destiny Dream เกี่ยวกับเรื่องของ พรหมลิขิต อ่ะ ปิดด้วยนิดนึง แล้วก็พระแม่กาลีเกลี้ยกล่อมยอมรับปรับความเข้าใจความฝันตระหนักพึงพอใจ โอ้แต่กองนี้ออกแนวแบบหวือหวาเนาะ หวือหวาหวานหอมนะคะ <laughs> อ่ะโอเค43ห้วงเสน่หาเนี่ยมันก็ ถ้าพูดถึงเรื่องข่าวดีนะใบเตยว่าช่วงเนี้ยกองสามเสน่ห์แบบ แพรวๆมากรุนแรงมากนะคะนะ เป็นความพึงพอใจเป็นความรักเป็นการปล่อยตามหัวใจ ทำตามเสียงเรียกร้องจากภายในได้เจอคู่รักคนใหม่เจอรักใหม่นะคะเกี่ยวกับพ่อสื่อเกี่ยวกับนายหน้านะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่วาบหวามใจลึกซึ้งนะคะใน7วันนี้นะ ถ้ายังไม่เคยมีความรู้สึกวาบหวามใจนะคะใน7วันนี้มันจะเป็น energy เป็นพลังงานของความวาบหวามใจลึกซึ้งผูกพันดื่มด่ำกับ ความวาบหวามใจความแบบ ดื่มด่ำกันอะไรที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมันจะเกิดขึ้นใน7วันนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ พระพุทธพบนางอิวลานะคะก็เกี่ยวกับเรื่องของ พรหมลิขิตหรือเราอาจจะได้เจอใครบางคนอย่างไม่คาดคิดหรือมีเหตุการณ์ที่นำความสุขมาให้กับเราความฝันความสุขความรักนะคะที่มันจะเข้ามามันอาจจะเป็นอะไรที่ว่าหวามใจ หรือมันเกิดขึ้นชั่วคราวนะคะที่มันเกิดกับความรู้สึกเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยใบเตยมองว่ากอง3เนี่ยจะค่อนข้างที่จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักเป็นพิเศษ แล้วก็เป็นพระแม่กาลีขึ้นมาเลยดุดันไม่เกรงใจใครนะคะ ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงเรื่องของ สภาวะการที่ต้องใช้พลังบางอย่างแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาการยอมรับ ความเข้าใจในสถานการณ์ที่จะต้องอดทนนะคะเพื่อให้อารมณ์ความร้ายกาจของฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ยลดลง เขาบอกอะไรอ่ะไพ่บอกว่าให้เราเชื่อมั่นในสัญชาตญาณในการแก้ไขปัญหา นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พระแม่กาลีรูปเนี้ยเป็นพระแม่อุมา นะคะปางดุร้ายของพระแม่อุมา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราค่อนข้างที่จะมีความแบบ เอาจริงเอาจังแล้วก็ซีเรียสนะคะกับสิ่งต่างๆในชีวิตแล้วก็จะเป็นช่วงที่มันจะมีสภาวะอารมณ์สองขั้วนะ เวลาจริงจังก็จริงจังเวลาวับหว่ำใจเวลามันจะโรแมนติกมันก็โรแมนติกนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ใบเตยเห็นจากไพ่นะ ก็ ของกองที่3โดดเด่นนะใน7วันนี้เป็นข่าวดีเรื่องความรักนะคะบางท่านอาจจะได้เจอใครบางคนที่ทำให้หัวใจของเราสั่นไหวก็ได้ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ